พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะสำหรับท่านไหนค่ะที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่ดินเปล่านะคะ ดูตรงนี้ค่ะ เพราะว่าทางด้านของ BAM ค่ะ หรือบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนนะคะ ได้จัดงานนี้มหกรรมบ้านที่ดินคอนโด by BAM ในราคาที่เรียกว่าลดพิเศษนะคะ สูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลากหลายพื้นที่หลากหลายทำเลนะคะ กว่า หนึ่งพัน รายการและรับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ สูงสุด หนึ่ง ล้านบาทวันนี้ค่ะ มีอาคารพาณิชย์สี่ชั้นครึ่งนะคะ ย่านอำเภอเมืองนนทบุรีมาฝากกัน เดี๋ยวเราทิ้งท้ายด้วยเรื่องราวดีๆจาก BAM นะคะ ส่วนตอนนี้ดิฉันแอนทวีรัตน์จิรดิลกลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
จัดหนักจัดเต็ม มหกรรมบ้านที่ดิน คอนโด by BAM โทร ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์
อยากได้อาคารพาณิชย์ทำธุรกิจย่านนนทบุรี มีแนะนำไหมคะ
มีแนะนำแน่นอนค่ะ ซึ่งตอนนี้ BAM ได้จัดมหกรรมลดราคาบ้าน คอนโด ที่ดินเปล่าครั้งใหญ่ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม มาพร้อมกับโปรโมชั่นโดนใจค่ะ วันนี้ขอแนะนำอาคารพาณิชย์ สี่ ชั้นครึ่งห้องมุม โครงการธารานนท์ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ที่มาพร้อมกับทำเลโดนใจ อยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที ตัวอาคารมีเนื้อที่ สามสิบเก้าจุดเก้า ตารางวา หก ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ พร้อมด้วยชั้นลอยที่ดูโปร่งกว้าง อาคารพาณิชย์คุณภาพดีขนาดนี้ ปกติราคา ห้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท พิเศษจริงๆค่ะ เหลือเพียง สี่ล้านเจ็ดแสน บาทเท่านั้น ขอย้ำ เหลือเพียง สี่ล้านเจ็ดแสน บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆ เมื่อซื้อผ่าน Shopee ได้ลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาท นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่โอนไวภายใน สามสิบ วัน ฟรีค่าโอนทุกรายการ และรับเพิ่มบัตรกำนัลมูลค่าสูงสุด หนึ่งแสน บาท และถ้าจองซื้อทรัพย์ออนไลน์ by BAM ลด on top เพิ่มสูงสุดอีก สองหมื่น บาท แต่ถ้าซื้อแบบผ่อนชำระกับ BAM นะคะ ก็จะได้รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือน ก็จะช่วยท่านผ่อนต่องวดแบบสบายกระเป๋าค่ะ ซึ่ง BAM ได้คัดบ้านสวย คอนโดพร้อมอยู่ ลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า หนึ่งพัน รายการทั่วประเทศ และไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถช็อปบ้านกับ BAM ผ่านทางแอปพลิเคชัน Shopee หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะไปพักกันนะครับมาดูตัวอย่างของผู้ประกอบการในธุรกิจร้านอาหารนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ปรากฏว่ามีรายได้ลดลงนะครับหลังจากที่ทำแต่อาหารปรุงสุกแล้วก็ส่งไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับพอมีรายได้ลดลงทางแมคโครก็เลยไปส่งเสริมเรื่องของแนวคิดใหม่นะครับในการทำเป็นธุรกิจอาหารแช่แข็งแทนนะครับเพื่อส่งให้กับลูกค้าในช่วงที่ยังมีการระบาดของโควิด สิบเก้า เรียกได้ว่าเป็นการปรับตัวอีกทางหนึ่งไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
คุณผู้ชมคะแกงไตปลาสปาเกตตี้นะคะรวมไปถึงข้าวซ